หน้าอกเนี่ยเกินพันเกินหมื่นไหมคุณหมอ
โอ้เกินเกิน ผมว่าน่าจะเป็นแสนใหม่ๆผมก็นับนะปีนี้เท่าไหร่เดือนนี้เท่าไหร่เดี๋ยวนี้ไม่นับแล้วมันเยอะมากแล้วก็บริษัทเต้านมเทียมก็จะรู้คุณถามก็สิว่าหมอคนไหนซื้อมากสุดก็จะบอกคุณได้ถ้าเราทำผ่าตัดไปนานสักพักหนึ่งเราจะเข้าใจเราจะเข้าใจว่าคนพวกนี้ก็คิดยังไงแล้วเขามีความจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือยังไงทำไมฉันเป็นผู้ชายฉันอยากเป็นผู้หญิงไปห้ามเขายังไงแล้วถามว่าเขาเพี้ยนไหมเขาก็ไม่ได้เพี้ยนนะแต่ถามว่าเอ๊ะทำไมคิดอย่างนี้ก็เรื่องของเขาไงสมองมีไว้คิด สวัสดีครับผมนายแพทย์เทพเวชวิสิทธิ์ปัจจุบันนี้ก็เปิดคลินิกอยู่ที่ประตูน้ำนะครับเสริมสวยก็รักษาโรคทั่วไปเปิดมาประมาณสามสิบกว่าปีโอ้สมัยก่อนหมอทำผ่าตัดพวกนี้มีอยู่ประมาณยี่สิบคนเนี่ยไม่มากหรอกสมัยก่อนการผ่าตัดต้องไปเดินดูช่วยเขาทำผ่าตัดในห้องผ่าตัดเขาไม่ให้สอนเนื่องจากว่ารัฐบาลก็บอกว่าไม่ให้เอาเงินงบประมาณของชาวนาเนี่ยมาทำผ่าตัดเสริมสวยหากินเพราะฉะนั้นในสมัยก่อนเนี่ยไม่มีการสอนผ่าตัดเสริมสวยนอกจากนี้นะเวลาสมมติว่าคุณทำผ่าตัดนมเนี่ยแล้วคุณไปตกเลือดเข้าโรงพยาบาลอย่างสมมติว่าเข้าโรงพยาบาลราชวิถีกันนะเวลาเข้าไปเขาเก็บตังค์คุณนะใช้สามสิบบาทก็ไม่ได้ฉุกเฉินก็ไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณแสหาเองผมเป็นคนทำงานปีละสามร้อยสิบห้าวันเสาร์ที่ไม่เคยหยุดปีใหม่ก็ไม่หยุดสงกรานต์ไม่เคยหยุดแล้วก็ทำตั้งแต่เช้ายันเย็นเช้ายันเย็นแต่สิ่งที่สำคัญที่ผมบังคับให้ผมต้องทำทุกวันก็คือว่าการทำผ่าตัดมันมีฉุกเฉินถ้าสมมติว่าผมผ่าวันนี้ไป แล้วเขากลับบ้านไปตกเลือดเนี่ยถ้าเขาตามผมไม่ได้เดี๋ยวก็ตายหมอบางคนผ่าตัดวันที่ยี่สิบเก้าธันวาวันที่สามสิบเอ็ดหนึ่งปิดปีใหม่คนไข้ตายเลยอยู่ข้างนอกเลยติดต่อไม่ได้
แปลงเพศคนมาแล้วทั้งหมดกี่คนฮะ
โอ้จนผมไม่นับเลยเนี่ย ผมเลิกนับมานานแล้วนะโอ้หน้าอกนี่เลิกนับนานแล้วใหม่ๆผมก็นับนะปีนี้เท่าไหร่เดือนนี้เท่าไหร่เดี๋ยวนี้ไม่นับแล้วมันเยอะมากแล้วก็บริษัทเต้านมเทียมก็จะรู้คุณถามก็สิว่าหมอคนไหนซื้อมากสุดก็จะบอกคุณได้
จิ๋มเนี้ยหมอเทพให้มา
นะ
<laughs> รู้สึกยังไง
ส่วนใหญ่เนี่ยพ่อแม่ให้มาหมด
ครับ
แขนขาตาสมองอาหารการกินแม้กระทั่งปริญญาบัตรคุณก็พ่อแม่ให้หมดแต่ว่าบางสิ่งพ่อแม่ให้ไม่ได้ถ้ามันจำเป็นเช่นว่าคุณอยากจะเสริมจมูกให้โด่งเนี่ยพ่อแม่เป็นคนจมูกเตี้ยก็ให้คุณไม่ได้นอกจากนี้เนี่ยคนบางคนเกิดมาเป็นผู้ชายเขาอยากเป็นผู้หญิงเนี่ยพ่อแม่ก็ให้ไม่ได้เขาก็ต้องมาหาหมอเป็นคนทำให้เขาก็เลยพูดว่าไอเนี่ยหมอให้มาก็จริงของเขาอยู่แต่บางทีเงินเขาก็พ่อแม่ให้มานะพ่อแม่บางคนให้นะลูกเขามีความต้องการจริงก็ก็จ่ายตังค์ให้มาทำบางคนไม่ให้บางคนมาดักเลยอย่าทำให้ลูกผมนะอะไรเงี้ยก็มีเราก็บอกคุณก็ไปเคลียร์กันให้เรียบร้อยก่อนแต่เราก็บอกแม่ก็นะว่าเราต้องเข้าใจเขาด้วยเราอย่าคิดมากคุณกับเขานะอยู่ยังไงก็ไม่เกินร้อยปีหรอกเพราะฉะนั้นถ้าเขาอยากทำอะไรนะก็ไม่น่าจะไปขัดเขามากอิหร่านนี่ผ่าให้ฟรีทุกคนเลยนะอิหร่านนะก้าวหน้ามากเลยแต่ว่าประเทศที่มีการกดขี่แล้วก็ไม่เสรีนะก็จะไม่ให้ประเทศไทยเนี่ยก็ก็ไม่ให้หรอกมองว่า รักษาโรคยังทำไม่ทันเลยไอ้เรื่องแบบนี้คุณก็ไปหากินทำกันเราเองเลยกันรัฐบาลก็ผลักภาระให้คุณไปมันก็เลยกลายเป็นข้อเสียสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีสตางค์คุณเคยได้ข่าวไหมสาวประเภทสองคนหนึ่งที่อยู่ต่างจังหวัดอ่ะเอามีดตัดไข่ตัวเองก็มีบางคนไม่มีตังค์จริงผมก็ทำให้นะผมทำให้บ่อยคือถ้าไม่มีจริงเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเขามีความรู้สึกว่าเขาเกิดมาแล้วเขาเขาเป็นผู้หญิงอ่ะจูเขาเนี่ยเป็นส่วนเกินเขาเขาดูว่าเขามีความทุกข์ทุกวันเลยเพราะฉะนั้นบางคนก็ไปตัดของเขาเองก็มีบางคนไปฆ่าตัวตายก็มีเพราะผมก็มองว่าเป็นเรื่องซีเรียสพอสมควรถ้ารัฐบาลสามารถ support ได้หรือเขาสามารถหาตังค์ได้เขาก็แก้ปัญหาก็ได้เรื่องนี้บางทีต้องเห็นใจเขา เวลาเราเป็นหมอเนี่ยตอนเราจบใหม่ๆเราก็ไม่เข้าใจคนไข้มากทีนี้ในการทำผ่าตัดเสริมสวยหรือแปลงเพศเนี่ยถ้าเราทำผ่าตัดไปนานสักพักหนึ่งเราจะเข้าใจเราจะเข้าใจว่าคนพวกนี้เขาคิดยังไงแล้วเขามีความจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือยังไงเขาต้องผ่านมาตั้งแต่เด็กนะเขาก็ผ่านความทุกข์ยากมาบางทีก็เยาะเย้ยถากถางล้อเลียนของกลุ่มข้างๆหรือบางทีพ่อแม่ก็รับไม่ได้อะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาก็ผ่านทุกข์ยากมาพอสมควรจนกว่าวันหนึ่งเขามีเงินมีทองมีโอกาสแล้วก็ตัดสินใจเปลี่ยนพอเขาเปลี่ยนเสร็จเขาก็อยู่ในสังคมสบายขึ้นนะเขาก็แต่งตัวเป็นผู้หญิงทำอะไรเหมือนผู้หญิงได้มีแฟนผู้ชายได้อะไรได้แต่เขาจะเป็นสมรสหรือว่าอยู่ด้วยกันได้ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่นั่นต้องว่ากันอีกทีถ้ากฎหมายรับรองเขาก็ได้อีกขั้นหนึ่งสมมติว่าเขาเป็นเพื่อนเราเนี่ยเป็นผู้ชายแล้วอยากใช้คำว่านางสาวเราก็จะไปขัดมันทำไมเพราะถ้ามันใช้นางสาวแล้วมันมันสั่งผมว่าคุณต้องเลิกเป็นนายคนหนึ่งผมก็บอกไม่อย่างนี้ไม่เอาเว้ยไอ้ของผมก็ยังอยู่ที่เดิมคุณจะได้ของคุณก็เรื่องคุณใช่ไหมผมก็มองว่าน่าจะให้เขา sex worker ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่จะต้องถูกกฎหมายคือบ้านเมืองเราเนี่ยชอบไปทำอะไรที่มันควรจะถูกกฎหมายให้ผิดกฎหมายส่วนไอ้ผิดกฎหมายเนี่ยควรจะผิดก็ดันไม่ผิดในสังคมโลกทุกวันนี้ที่ดูเหมือนกว้างเนี่ยแต่มันจะแคบลงเพราะว่ามันสื่อสารกันด้วยระบบอินเทอร์เน็ตมันเป็นสังคมที่ทุกคนจะมีอะไรที่คล้ายๆกันเป็นส่วนใหญ่ทุกวันนี้สังคมมันอยู่ด้วยความเสรีความเสมอภาคเพราะฉะนั้นเราเราต้องบอกสังคมไทยเราว่าเราต้องเปลี่ยนไปยุคการค้าเสรีการเรียนเสรีการแสดงออกเสรีเพศเสรีทุกอย่างเสรีหมดแม้กระทั่งกัญชายาเสพติดเสรีหมดแต่ว่าเราต้องสอนว่าอะไรที่ไม่ดีเราก็อย่าไปยุ่งมันแต่ว่าเราจะไปกดขี่ข่มเหงออกกฎหมายไปจำกัดสิทธิ์เขามากไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ด้วยกันโดยไม่มีความสุข